ว้าว เออมีหมูเด้งด้วย ที่สนใจสามารถเข้าไปกด whitelist hall play
สงสัยมันค้างมั้งตอนช่วงกระโดดน่าจะเป็นอย่างนั้น
whitelist
ไอ้เฮียด่านนี้แล้วเหรอ
ด่านโปรดไหมโอ๊ต
ไอ้เฮียเปิดมาก็ดูจะแพ้ก็เปิดมาก็ดูจะแพ้ก็ว่ะ
อย่ายอม
Count the food scene quality stand the food matching number
เอ้ยมีสปอนบ็อก ไอฟองน้ำเนี่ยสปอนบ็อก แถวสอง
เอ้ยสปอนบ๊อบ
อ่านนับดินับดิ
อ๋ออันเนี้ยมึงเห็นสัญลักษณ์เลขหนึ่งไหมอันไหนที่เป็นแค่หนึ่งชิ้นอ่ะมึงจำไว้ เออ ทุเรียนมันมีสองไอ้สัตว์
<laughs> หลอกแค่นี้ก็หลอกกันซะแล้ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอันไหนหนึ่งชิ้นใครมีใครดูจำไว้บ้าง อ้าวเรียบร้อย
เฮ้ย โดนหลอก
แสดงว่าไอ้นั่นน่ะหนึ่งชิ้น
อย่าไว้ใจใคร
อันนี้สี่ชิ้นสี่ชิ้น ให้หาอันที่มีจำนวนสี่ชิ้น
หรอ ไหนอะโจทย์
ม่วงมีสามกล้วย หนึ่งสอง อ้าวชิบหายแล้วมึงไม่ดูให้ทั่วอ้าว
ไอ้ลูก ไอ้ลูกม่วงอะลูกม่วงลูกม่วง
ครับได้เวลาสุ่มดวงแล้วไอ้เหี้ย เออ
เอ้ย
อย่าเพิ่งแพ้นะเว้ยอย่าเพิ่งแพ้เอออยู่ไม่ได้
ไหนว่าโจทย์
เนี่ยมึงเห็นเลขห้าไหมข้างบนเนี่ยมันจะมีบอกอยู่อะตอนแรกอะมันเป็นหนึ่งตอนนี้ตอนอันที่สองมันเป็นสี่อันนี้มันเป็นห้า
เขา ห้ามัน ห้ามันไอ้นี่ไม่ใช่เหรออันดับไม่ใช่เหรอ
เออเหรอ
เออ
อ้าว
อันดับอันดับ
แล้วมันจะให้ทำอะไรอ่ะ เออแล้ว
ไม่รู้
ด้านนี้มันคืออันดับ
ไอโอ๊ตตามที่บัตรละเยีย
ตามเพื่อนตามเพื่อน ตามเพื่อน
เออตามที่บัตรละเยีย ใครก็ไม่รู้แบก
ไอ้เหี้ยถ้าไม่กระโดดไปกูว่าก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
ดูวิครับเพราะ โอ้ย
เอ้ยสปอนบอลไปแล้วไอ้เหี้ยเหลือแต่
ตามพี่บัตรว่ะ พี่บัตรก็ให้หวยแม่นมาก ฮะ กูตกตั้งแต่ตอนแรก
มันตายหมดแล้วไอ้เหี้ยเหลือมึงคนเดียวถ้าไม่กระโดดไปเมื่อกี้ จบแล้วเฮ้ยสามตัวเลยว่ะรอบนี้
ไม่ ไอโอ๊ตไม่รอดไม่ใช่เหรอตอนท้ายอะเพื่อนรอด
รอดไอโอ๊ตมันเหลือคนเดียวไอ้เหี้ยมันเหลือคนเดียวกระโดด
รอดอะ เอารอด
เออมันอะตัวแบกเลยเมื่อกี้ถ้ามันไม่กระโดดอะแพ้ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันเล็งใครมันเล็งใคร เอ้ยไม่ได้เล็งกูเว้ย
เอ้ยก็ทำไมเมกเนต
มันเล็งกันวะ มันเล็งกันวะเฮ้ยมันเล็งไอ้ภูเอ้ยมันจะพากูซวยโอ้โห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 โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ด้วยอะไรว่าคุณโดนลุมอยู่
ว้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเล่นกูมาเล่นกูอ้าวมีคนอ้าวมีคนตกมีคนตกเฮ้ยมาเล่นกูอุ้ยอุ้ยอยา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 
ช่วยด้วยเหรอ ช่วยด้วยว่าคุณโดนลุม
เอ้ยมาเล่นกูมาเล่นกูมาเล่นกู มาเล่นกูอีกแล้ว นี่หลบก่อนหลบแบบดิจิตอล สู้ๆไปเดี๋ยวกูยืนรอ ยืนแอคยืนแอคยืนแอคตรงนี้ก่อน ยืนแอค ใครอยู่ใกล้มันอ่ะใครอยู่ใกล้มันอ่ะเป็นเป้าเป็นเป้าให้มันเว้ยเพราะงั้น กูอยู่ห่างๆไว้แล้วก็ดูคนที่อยู่ใกล้ๆเอ้ย ชิวๆชิว
easy โอ้โหชอบจริงๆด่านนี้ด่านแจกแต้ม เฮ้ยเฮ้ย
ๆอารมณ์เหมือนวิ่งหลบกระทิงอ่ะ
เฮ้ยด่านต่อไปแชมป์แล้วนะ
เอาว่ะเราแบบ
เหลืออยู่สองทีมไงโอ้โห
คู่ อะไรวะเนี่ยกระโดดรับมงกุฎใช่ไหมอันนี้คือยังไง
ต้อง
ตอนกระโดดคือแบบ
มันจะมีห้องวงกต มันจะมีประตูหลอกประตูจริงไปเรื่อยๆแล้วก็ถึงไอ้เนี่ยตรงนี้แหละแล้วก็หยิบมงกุฎ
ต้อง ไอ้มงกุฎนี่ต้องจับยังไงคือแบบกระโดดไปเลยเหรอกระโดดไปชนมันเลยใช่ไหม
โดด แค่ชน
หรือว่าต้องเอามือไปจับ
แค่ชนเพื่อน
โอเคแค่ชนใช่ไหม ตามเพื่อนตามเพื่อน
ซ้าย
ตามเพื่อนตามเพื่อน
เฮ้ยแยกกันไปดิแยกกันไปไปด้วยกันทำไม
แยกเอาแยกกันไปเหรอได้เลยได้เลย
เออ
แยกกันไปแต่แม่งมาเดียวกันหมดเลย
เอ้ย เอาเอา
เดี๋ยวกูไปทางนี้แล้วกัน เดี๋ยวกูไปทางนึง โอ้ยโอ้ย
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยเอาชิบหายแล้วไม่ได้
ไม่ได้สักทางเลยเหรอ
ไม่ได้เออ
เอ้ยทางนี้ทางนี้ไปได้ไปละไปละ
เอาไม่ได้เอา
ไปละลาก่อนเจอกัน
แล้วทำไมกลุ่มเรามาอยู่ตรงนี้กันอ่ะ
เจอกัน เจอกันที่เกาะชาวบันดี้เว้ยไปละ
เร็วเร็
เฮ้ยเฮ้ยมันไปแล้วไอ้เหี้ย
ว ถึงอะไรเราไม่ถึงถึงไหนเลย
โอ้เรียบร้อย ไอ้สัตว์เอ้ยพวกมึงอะไปอยู่ไหน ไปอยู่ใกล้มงกุฎสุดแล้วเนี่ย
หลงกันอยู่ เอ้ยทำอะไรอ่ะ อันนี้ก็อีกคนเหรอ
<laughs> สตาร์วอล เอาว่ะ นักวิ่ง4x100
ด่านนี้ของทนายของป๊อปปองกูล
นักวิ่งสี่คนครับ นักวิ่งสี่คนครับ นักวิ่งสี่คนครับ
เอ้ยกูไม่ใช่ป๊อปปองกูลนี่หว่า <laughs> กูสิงโตนำโชคเนี่ย งง ผิดโลผิดโล
นักวิ่งสี่คนครับจังหวะนี้
โอ้โอ้
เขาจะเดินไปไงครับหลบครับหลบแบบดิจิตอลครับ
มีคนทำร้ายป๊อปปองกูล
หลบ หลบก่อนครับ
เอากูสิงโตนำโชค หลงเงี้ย
เอ้ยรอด้วยครับรอด้วย กำลังไปกำลังไป
อยู่ต่อเลยได้ไหม
วู้ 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 อันนี้ขึ้นยังไงวะไอ้เหี้ยลืม อ๋อเอาขึ้นไปธรรมดา
ขึ้นไปเลย เอา แล้วมันกดคลิก ซ้ายค้างทำไมมันช้า
เอาเหรอ
เออ
เอ้ยเดอะแบกเดอะแบกไปเลยไปเลย
อู้ เช็คอินเช็คอิน <laughs> ไปกูเช็คอินชั้นล่าง โอ้โห
เอ้า
ขออนุญาตเม้มปากครับขออนุญาตเม้มปาก เนี่ยต้อง
โหแล้วคือแบบ
ต้องแบกอะ
แม่งไกลเยอะแม่งไกลไงประเด็นอะ
มันยากมันยากด้วย
แม่งไกลแล้วแม่งมีน้ำขึ้นด้วยไงประเด็นอะ
เหรอ ไม่เคยโดนเลย
เออ ไอ้ที่มึงตกตายอะเพราะมึงจมน้ำไงมันถึงได้แพ้ไอ้เหี้ยมันมีน้ำ
อ๋อเหรอ มันไม่ว่ายวะ สิงโตนำโชคว่ายน้ำไม่เป็นนะ
แล้วทำไม มึงไม่ว่ายอ่ะฮะเกมที่แล้วมึงไม่ว่ายอ่ะฮะ อ้าวมีคนตกน้ำเรียบร้อยใครก็ไม่รู้แพนด้า
เอ้า
แพนด้าราพันเซล
โอเค โอเคกูไม่ใช่แพนด้า ผมเป็น สิงโตนำโชค
อันนี้ขึ้นเลยได้ไหมเนี่ย
ขึ้นเลย ขึ้นได้ขึ้นได้ มันอยู่ไหนอ่ะ
อ้าวขึ้นได้แค่ชั้นเดียวเองเหรออันเนี้ย บ้าจริง ไปแล้วไปแล้วไอ้สัตว์
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ย ฮูจ้า ฮูจ้าเฮ้ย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 กูหล่นกูหล่น
ใครเล่นหนังจีนวะ
แม่งเอ้ยปากด้วย ไปเลย
อ้าวไอโอ๊ตอ้าวกูมาจากไหนวะเนี่ย มาแรงใส่น้ำโค้ง เด้ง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  หมูเด้งหมูเด้ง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  เด้ง หมูเด้งหมูเด้ง เออว่าเป็นครั้งแรกว่ะที่โอนเข้าโอ้โห ยาก ยากว่าโอ้ เว็บเลยเว็บเลย เฮ้ยเหลือเพื่อนเหลือเพื่อน เพื่อน เด้งเพื่อนเด้ง
เอ้ยแน่อ้าว
อ้าวโอ้โหเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เออผ่านสองอะครับ เอ๊ะหรือบอกว่า
มันมี
touch ball finish before team
พา สปอร์ อ๋อ ดันบอลให้เข้าโกก่อน
เออใช่ให้เขาโก
ช่วยกันดันบอลเว้ยน่าจะเป็นประมาณนั้น ของเราทีมสีอะไรครับสีทองครับ
โอ้ขี้อย่างเงี้ย โอ้โห เหลืองเลย
yellow yellow ดันเลยดันแล้ว
นี่ดันนี่
ดันเร็ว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 เกมเร็วเกมเร็วเกมเร็ว
ดัน เอ้ยมันมีคนเดินช้าลูก
เกมเร็วเกมเร็ว
เลี้ยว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 
ติดติดติดเร็ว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 
มันก็
โอ้ยเหี้ยเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวไปนู่น
ดันดันดันเออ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 
เออเออเออยาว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 เลยยาวเลยดันยาวเลยดันดันยาวดันยาวดันยาว yellow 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 ที่แปลว่า yellow yellow ที่แปลว่าสีเหลืองไป
วิ่งวิ่งเออเออเออไปขับไปขับไปขับ
ไปไป ไปเฮ้ยคนแรกว่าคนแรกว่า เอาว่ะทีมแรกทีมแรกสวยสวย
เออไอ้ที่หนึ่งที่หนึ่ง
เย้
ไปอยู่จุดสูงสุด แกปเปอร์คาวคืออะไรวะ ทำไมมีลูกบอล
ก็มาขัดขวางเราไงเฮียลูกบอล
โอเคเก็บวง
นี่ไง ยิงตั้งแต่นู่นยิงตั้งแต่นู่นมาขัดขวาง
โอ้โห
เอาเว้ยเราต้องแชมป์เว้ยรอบนี้ let's go
อย่าบังทางกันก็พอ
เพิ่มเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็ว เอ้ย
เฮ้ยลูกบอลมาลูกบอลมา
ขัด เดี๋ยวขัดขวาง
สวัสดีครับผมท็อปปองกูลโอ้
เดี๋ยวขัดขวางไว้ขัดขวางไว้ขัดขวางไว้ไปไหนไปไหนไปเลยเพื่อนขัดขวางไว้แล้ว
โอ้
เอ้ย
อย่าทำป๊อปปองกูล
เอ้ย เอ้ยสปอนบล็อกขวามือมีใครขวางมันเลยเหรอมันเร็วนะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ย
กูโดนลูกบอลขวางอยู่
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยลูกตุ้ม ลูกค้อนเนี่ยค้อนตี
โอ้ โอ้
ชิบหายแล้วชิ
โอ้โห
ใครได้อ่ะทีมเราเปล่า เอ้ยชนะทีมเราได้เว้ยโอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ย เพื่อนแบก
เอ้ยเอ้ยเพื่อนแบกเว้ย
เอ้ย เอ้ย เพื่อนแบกว่ะ สวัสดีครับผมป๊อปปองกูล
ไอ้เหี้ย เอาไปเลย ทำไมไม่เห็นวะ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกที แต่ตอนนี้ได้ร่างทองมา โอ้โหเหี้ยเบอร์หนึ่ง
Let's go Peter ผมจะไปร้องเพลง หยุดต่อเลยได้ไหม สิงโต สิงโตปองกูล <laughs> คนที่อยู่ในเครือเดียวกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออ ผมมาแล้ว
สวัสดีครับผมไมค์แมนเนตและตอนนี้ผมกำลังจะเข้าโก
ผมมาแม็กเนต
เข้าโกเป็นคนที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมก็จะพยายามครับ
ขึ้นแรมขึ้นแรมเลยขึ้นแรมเลย ไอโอ๊ตโยนเกม อู้
ใส่แว่นแล้วทำให้มองไม่เห็นใช่ไหมครับ ได้ไปแล้วครับ21คะแนน
น้องพึ่งน้องพึ่ง
ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่3 นะครับ
เอ๋
โอ้รองเท้าแตะช่วยอะไรคุณไม่
โอ้ยโอ๊ตที่โหลนะ ใส่แว่นแล้วที่โหลเนี่ย เดี๋ยวกูขึ้นหลังมึงแล้วมึงกระโดดแล้วหลูกกูกระโดดอีกทีหนึ่งโอเคปะ กูอยากรู้ว่าโดดได้กี่ครั้ง
<laughs>
ไอโอ๊ตอยู่ไหนวะ
เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วหลบก่อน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 
โดด เฮ้ยโอ้โดดพร้อมกันไม่ได้ผมมันต่อตัวไม่ได้ด้วยวะ
โอ้ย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 
โอ้
ไอชิ้นเล็กๆอะน่ากลัวเฮียไอชิ้นเล็กๆอะ แม่งมาเร็วมากถ้าชิ้นใหญ่ไม่ค่อยเท่าไหร่ อ้าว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 อะไรเนี่ย ไอสัตว์เอ้ย อยู่แถวกูอยู่แถวเส้นเหลืองไว้อะ
ระวัง
ปลอดภัย
เส้นเหลือง <laughs> ไม่ปลอดภัยไม่เห็นไอ้นี่หรอ
ไม่มันอยู่กึ่งกลางไงถ้าเกิดแบบมันมากลางก็สามารถหลบไปซ้ายหรือขวาได้ไง
ขวานเครื่องเลย
เพราะงั้นกูเลยแบบ
อ๋อ
เน้นอยู่กลางก่อนแล้วค่อยแบบหลบหลบเอา
อ่ะเอาเลยเอาเลยอยู่เลย
เขาเรียกว่าแบบสมดุลสมดุลสมดุลไงล่ะ เอ้ยไม่มีใครหล่นเลยว่ะไอ้เหี้ย
มีเพื่อนเราหล่นไปแล้ว
เกมเลย เกมเลยยังไม่จบ มันต้องให้คนอื่นหล่นไปด้วยไง เนี่ยเกมยังไม่จบเลยเนี่ย อีก20วิเว้ยอดทนไว้
อุ้ย
9 18 17หลบแบบเฮ้ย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 มันเอียงมันเอียงลงมันเอียงลงถ่วงดุลหน่อยถ่วงดุลหน่อยถ่วงดุลหน่อย
โอ้ยหนักหนักหนัก
ถ่วงดุลหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงกลางตรงกลางหู
แบกอยู่แบกอยู่
เฮ้ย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 ถ่วงดุลถ่วงดุลโอเค มีคนตกแล้วไง ด่านวิ่งนี่ขอให้บอกครับ <coughs> อันนี้มันกีฬาสีวะเนี่ย <laughs> วิ่งวนรอบ
โอ้แล้วกูอยู่ที่โหลแล้วเนี่ย โดน
โอ้ shit
ตัวกูอยู่ไหนวะ
เอ้ย ได้ achievement ได้ achievement ไม่รู้ไม่รู้ ตัวมึงอยู่ไหน โอ้ย โอ้ shit โอ้ shit
เออเออ
โอ้ shit
ไปแล้ว
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit เอ้ยยังกูยังได้อยู่กูยังได้อยู่ชอบชอบ เอ้ยโอ้ shit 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 มีแต่คำว่าโอ้ shit โอ้โอ้ shit โอ้ shit ไปละไปละ เอ้า <laughs> โดดยังไงให้มันโดดวะเฮีย ทำให้คนตก ทำ
ไอโอ๊ต ไอโอ๊ตรูนี้มึงอย่าล่วงลงไปนะ
ทำให้มันหล่นเอ้ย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 
เออ เออ
เอ้ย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 กูจะหล่นกูจะหล่น โอ้ shit
อยู่ใกล้มันไว้อยู่ใกล้มันไว้อยู่ใกล้ๆมันไว้
ก่อแม่งเลยไอ้นี่อันนี้กูอันนี้กู
โอ้โห เอ้ยระวังพื้นระวังพื้นพื้นสั่นระวังพื้นร่วง
เออ
ตายเพราะกูเถอะ
แม่งจะระเบิดแล้ว แม่งจะระเบิดลงรูมากกว่าประเด็นอะ
เอ้ย เอ้ยอย่า
<laughs>
ไอ้ร่วงวะ
โอ้ shit ปลาไงวะปลาลูกบอลไง
ระวัง กดคลิกซ้ายแล้วก็กดคลิกซ้ายปล่อยปล่อยแล้วมันจะปาให้
เออ
ไอ้โอ๊ตระวัง เอาไอ้ตัวนี้
กูจะลองปลาไงเฮียประเด็นอะ
ไอ้โอ๊ตล่วงไปแล้ว โอ้ย จะตายเพราะตัวเองนี่ไอ้ต้นอย่ามาอยู่กับวิถีกูไอ้ต้นหนีเร็ว
เออจะตายเพราะ เอ้าแล้วมึงมาปาทำเชี่ยอะไร ผลักแม่งเลย ไอ้ผู้อย่าไอ้ผู้อย่ามาอย่ามาทางกู
เอ้ยพีชีพถือ
พีชีพพีชีพพีชีพหล่นไปลงมือกูลงมือกู พีชีพ พีชีพ
เอ้ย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  what the fuck
เดี๋ยวกูพีชีพเดี๋ยวกูพีชีพเองมึงอยู่เฉยๆอ้าว
อ้าว
มันเดินลงไปเอง มันลงไปเองเฉยเลยอ้าวชนะอ้าวอ้าว
คนพิษบาดแผลไม่ไหว
อ้าว ไอ้
เฮ้ย
เจอ กูจะพีชีพมาหน่อยกลัวกลัว
กูอัปเดตกูอัปเดต